สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงรองเท้า Jeremy Scott X Adidas Forum นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะก็ถ้าพร้อมแล้วไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ BOB VC วันนี้เราจะมาพูดถึงนะรองเท้าที่ได้ชื่อว่าเป็นรองเท้าที่แปลกที่สุดนะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่เราเคยเจอมาอย่างเช่นรุ่นนี้ Adidas น่าจะ Forum นะ X Jeremy Scott นะ ซึ่งวันก่อนเนี่ยเราได้พูดถึงไปแล้วในเรื่องของ Nike SB Collection 3 หมีนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ไปดูก็กดไปดูได้ในช่องของ BOB V.A.C นะครับ วันนี้นะครับก็จะมีคู่หนึ่งที่เราไปทำความสะอาดแล้วเราเจอนะว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกประหลาดไอเดียล้ำมาก แล้วเราก็ดันซื้อมาตอนนั้นคือก็ต้องบอกเลยว่าไอ้รองเท้าที่ดูเหมือนแบบไม่รู้จะใส่ยังไงเนี่ย ขายดีมากๆนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ย Adidas Original เขาจะมี การทำ collab นะครับกับดีไซเนอร์ที่ชื่อว่า Jeremy Scott ซึ่งณตอนนี้คิดว่าเขาก็จะมีออกมาอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้รับ feedback ที่ดีเหมือนสมัยก่อน แต่ว่าในยุคที่ Nike Dunk SB เนี่ยมันดังๆเนี่ย Jeremy Scott นี่ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ช่วยให้ Adidas เนี่ยอยู่ในกระแสอยู่ตลอดเวลา คือถ้าเพื่อนๆจำได้ก็จะมีพวกรองเท้า Adidas ที่แบบมีปีกยื่นออกมาข้างหลังนะครับ หรือโลโก้เป็นปีกอันใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็เป็นอะไรที่ ใหม่แล้วก็แหวกแนวมากๆนะ ในวันนี้ก่อนที่เราจะ เอารองเท้ารุ่นนี้ไป ไม่รู้ทำอะไรนะ เราก็เลยอยากจะมารีวิวก่อน แล้วก็เดี๋ยวมา compare ให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยรุ่นนี้กับรุ่นที่เป็นหมีนะครับ มันแตกต่างกันยังไงบ้างนะ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับรองเท้า Jeremy Scott เนี่ยถ้าใครสนใจเนี่ยตอนนี้เขามีรุ่นใหม่ๆมานะครับ แล้วก็สมัยนั้น มันมีออกมาหลายเวอร์ชันมากอะแต่ตอนนี้จำไม่ได้แล้ว แต่มันไม่ใช่แค่หมีตัวเดียวเนี่ย คือไอ้ตัวหัวหมีอย่างเงี้ย คิดว่าเมื่อก่อนมันมีอีกรุ่นหนึ่งแต่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเป็นตัวอะไรนะ ก็หลักๆเลยก็จะเป็นรองเท้าทรงปกติของเขานะครับ แต่ว่าหน้าผ้าทั้งหมดเนี่ยก็จะทำเป็นขนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีของหมีแพนด้านะครับ ก็จะเป็นสีดำขาว ตัวโลโก้3แถบเนี่ยก็จะเป็นสีดำขาวสลับกันไป เชือกก็จะเป็นสีดำนะครับ ด้านในก็จะเป็นเหมือนกันนะ สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยก็คือจะเป็นตัวหัวหมีที่ติดมาอยู่ที่ตัวลิ้นรองเท้านะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้เลยว่ามีแบบเหมือนเป็นตุ๊กตาเลยอ่ะเย็บติดมากับลิ้นรองเท้านะ ก็ มีแพนด้าน่ารักมากๆนะครับ มีลูกตาด้วย แล้วก็เป็นสีขาวดำนะครับ แล้วก็ที่เจ๋งไปกว่านั้นเนี่ยคือก็จะมีมือ นะครับ น่ารักไหมอ่ะ มีมือหมีแพนด้ามา ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อารมณ์ประมาณแบบเหมือนคล้ายๆมีลวดอยู่ข้างในนะครับ ก็จะพอดัดได้นิดหน่อยนะ ก็ เป็นอีกรุ่นที่เรารู้สึกว่ามันชอบมากจนเราต้องซื้อมา แต่ถามว่าตอนนั้นใส่ไหม ไม่ค่อยใส่นะ รู้สึกแม่งแต่งตัวยากชิบหายเลยนะ แล้วก็ไซส์มันค่อนข้างเล็กด้วย ตอนนั้นน่าจะซื้อมาผิดไซส์นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ คือถ้ามาเทียบกับ คอลเลกชัน3หมีของNike SB เนี่ย ก็เอาจริงๆ มันก็สวยคนละแบบคืออันนี้มันจะได้ความแบบเวอร์วังอลังการเห็นแล้วแบบคนต้องร้องอีเหี้ยตามสไตล์เจอร์มี่สกอตนะครับเพราะตอนนั้นเหมือนเขาเน้นในเรื่องของความแบบ เอาแบบไว้ตรงหน้าคือแบบ ต้องเห็นต้องรู้ว่าแบบอันนี้คือเจอร์มี่สกอตนะครับแต่ว่าอย่างของ Nike Dunk SB เนี่ยเขาก็จะมีความ subtle นะครับหรือความเนียนอยู่คือไม่ได้ตะโกนขนาดนั้นก็คือก็จะมีเรื่องราวมีคอลเลกชันอันนี้ก็จะแล้วแต่ว่าเฮ้ยเพื่อนๆ ชอบแบบไหนนะครับบางคนก็อาจจะชอบแบบนี้เพราะว่ามันแต่งตัวง่ายหน่อยมันใส่ได้บ่อยกว่านะครับ แต่ก็บางคนอาจจะรู้สึกว่ามัน plain เกินไปนะคือถ้าเอาทั้งทีก็แบบให้เป็นแบบนี้ไปเลยนะหลักๆก็แค่อยากจะมาพูดถึงรองเท้ารุ่นนี้กับตัวคอลเลกชัน3หมีซึ่งเอาจริงหมีเนี่ยก็จะเป็นอีก สัตว์ชนิดหนึ่งนะที่เราเห็น พวกแบรนด์รองเท้าเนี่ยเอามาทำบ่อยมากๆเลย คืออย่างล่าสุด Nike SB ก็มี Grateful Dead ก็จะเป็นหมีเหมือนกันทำเป็นขนๆเหมือนกันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่ทำแบบพวกหมาพวกแมวหรืออะไรอย่างนี้มาบ้างนะก็นั่นแหละเอาเป็นว่าวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็จะมาพูดคุยกันเล็กน้อยนะยังไงวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมาด้วยวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย